สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของการเขียนแผนภาพความคิดกันนะคะว่าคืออะไรนะคะ การเขียนแผนภาพความคิดก็คือ การถ่ายทอดความคิดจากสมองลงบนกระดาษแผ่นเดียวนะคะ โดยการใช้ภาพสีเส้นในการเชื่อมโยงสำหรับเนื้อหานะคะจะต้องมีความเกี่ยวข้องหรือว่าสัมพันธ์กัน แต่ละหัวข้อจะมีคำสำคัญสั้นๆที่มีความหมายชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาฝึกการเขียนแผนภาพความคิดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็ได้อ่านในเรื่องของว่านหางจระเข้มานะคะ คุณครูก็จะมาสรุป เนื้อหาเกี่ยวกับว่านหางจระเข้เนี่ย มาในรูปแบบของแผนภาพความคิดหรือว่า mind mapping นั่นเองนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะมาเขียนหัวข้อหลักนะคะ คุณครูอ่านเรื่องว่านหางจระเข้หัวข้อหลักก็คือว่านหางจระเข้นั่นเองนะคะ เราก็จะมาเขียนหัวข้อหลักไว้ตรงกลางนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูเริ่มเขียนเลย ว่านหางจระเข้ นะคะ เมื่อเราเขียนแล้วนะคะ เราได้หัวข้อแล้วเราก็จะมาทำกรอบข้อความนะคะ กรอบข้อความนี้นักเรียนจะทำเป็นรูปทรงไหนก็ได้ จะทำเป็นวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม หกเหลี่ยม หรือว่าจะเป็นวาดเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ แล้วแต่เราอยากจะออกแบบเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้จำกัดว่าจะต้อง ทำอย่างนี้นะ อย่างนี้นะนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นสามเหลี่ยม ประมาณนี้ นะคะเราก็จะได้หัวข้อหลักและ เมื่อมีหัวข้อหลักนะคะเราก็จะมีหัวข้อรองแตกย่อยออกไปนะคะ อันดับที่2นะคะเราก็จะมาเขียนหัวข้อรองที่มันสัมพันธ์กับหัวข้อหลัก ว่านหางจระเข้วันนี้คุณครูศึกษามา คุณครูก็จะสรุปได้มีอยู่ประมาณ3หัวข้อหลักเอ้ย3หัวข้อรองนะคะ ก็จะมี1เราก็จะเขียนแยกออกไป ก็จะมีลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลักษณะ ทาง พฤกษศาสตร์ ทำกรอบข้อความให้ เป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆแล้วกัน ได้แล้วหัวข้อรองที่1หัวข้อรองที่2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การเพาะปลูกนะคะ การเพาะปลูก ทำกรอบข้อความ หัวข้อที่3นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ สรรพคุณนะคะ สรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือหัวข้อรองนะคะหัวข้อรองทั้ง3หัวข้อ ทีนี้ เมื่อเรามีหัวข้อรองแล้วนะคะเราก็จะมีหัวข้อย่อยออกไปจากหัวข้อรองอีกนะคะมาดูหัวข้อรองในเรื่องของลักษณะทางพฤกษศาสตร์กันนะคะก็จะมี1นะคะ มันจะลักษณะของว่านหางจระเข้ก็จะเป็นไม้อวบน้ำ ทำหัวข้อให้หน่อยค่ะ ทำกรอบข้อความนะคะ ก็เขียนไปเรื่อยๆตรงนี้ เขียนไปเรื่อยๆนะคะ มีอะไรบ้างที่เราอ่านเจอนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะต่อไปการเพาะปลูกนะคะเพาะปลูกยังไงเขียนแตกออกมาเลย ใช้หน่อนะคะปลูกโดยการใช้หน่ออ่อน หรือว่า ใช้เมล็ดก็ได้ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อสรรพคุณนะคะ สรรพคุณมีอะไรบ้างนะคะ ก็เขียนออกมาแตกออกมานะคะ เมื่อเราได้ครบแล้วนะคะ ทั้งหมด 3 หัวข้อรองแล้วก็แตกย่อยๆออกไปอีกนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราอาจจะมีการตกแต่งนะคะ เป็น เพิ่มรูปภาพเข้าไปก็ได้นะคะ เป็นการตกแต่งนะคะวันนี้ เป็นเรื่องว่านหางจระเข้ใช่ไหมคุณครูก็จะวาดรูปเป็นว่านหางจระเข้นะคะ เอาเป็นว่านหางจระเข้ปลูกในกระถาง มีการวาดภาพเข้าไป เพิ่มความน่าสนใจให้กับชิ้นงานของเรานะคะ ประมาณนี้เนาะ มองให้เป็นว่านหางจระเข้ <laughs> ว่านหางจระเข้จะมีใบเป็นหยักๆหน่อยใช่ไหม หยักๆหน่อย ในกระถาง อาจจะมี ชิ้น ประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้รูปภาพแล้วนะคะ ได้ ข้อความครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการลงสีนะคะ ในการลงสีนะคะ ก็ ให้นักเรียนลงสีสมมติคุณครูเอา หัวข้อเป็นสีนี้ ลงสีไป เพิ่มสีเข้าไปให้นั้นให้มันมีสีสัน ประมาณนี้ นะคะ เวลาลงสีนะคะ หัวข้อเดียวกันแล้วก็จะลงสีเดียวกันเพื่อแยกไปเลยนะคะแยกไปทีละหัวข้อเลยสมมุติการเพาะปลูกนะคะ การเพาะปลูกคุณครูก็จะทำเป็น สีเขียว แยกสี นักเรียนก็ใช้สีไม้ที่นักเรียนมีนะคะ ตกแต่งได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน เพราะว่าเป็นหัวข้อเดียวกัน แยกสีชัดเจนไปเลย จะได้ไม่งงเวลาอ่านนะคะ เวลาอ่านจะได้ อ๋อ มันเป็นหัวข้อเดียวกันนะคะ จะได้ดูออก คุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะทำได้สวยงามกว่าคุณครูนะคะ จริงไหม เวลาทำก็ตั้งใจทำ ค่อยๆทำไปนะคะ ทำให้สวย ไม่ต้อง รีบทำรีบเสร็จ ค่อยๆทำไปสีเขียวได้แล้ว หัวข้อการเพาะปลูก ต่อไป หัวข้อต่อไปนะคะ สรรพคุณ คุณครูเป็นสีชมพู ชมพู อันนี้ก็ชมพู นี่ก็ชมพู ประมาณนี้นะคะ หัวข้อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าละกัน ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ระบายสีหน่อย สีเขียว เวลาระบายสีนักเรียนระบายไปทางเดียวกันนะคะ ทิศทางเดียวกัน มันจะได้สวยๆ เจลมันจะเป็นเหลืองๆเนาะ เหลืองๆเป็นเจลเป็นยาง เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นชิ้นงานนะคะ Mind Mapping หรือว่าแผนภาพความคิดของเรานั่นเองนะคะ นี่เป็นยังไงบ้างเอ่ย เสร็จแล้วง่ายมากนะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ จบการเรียนการสอนในเรื่องของการเขียนแผนภาพความคิดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย ไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ